สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ ThaiDBA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ install ตัว Neo โฟร์ เจ Server แล้วก็การ set environment บนตัว Windows เรานะครับ ให้พร้อมใช้งานตัว Neo โฟร์ เจ กันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยผมก็เข้ามาที่ตัว Chrome นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว Google เพื่อที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัว Neo โฟร์ เจ นะครับอ่ะผมก็จะค้นหาคำว่า Neo โฟร์ เจ อ่าดาวน์โหลดปึ๊บคลิกเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีเว็บ Official ของ Neo โฟร์ เจ อยู่ครับ ก็จะเขียนว่า Neo โฟร์ เจ Desktop Download อ่าตัวนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเว็บไซต์นี้เลยนะครับอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็จะมีตัว Neo โฟร์ เจ สี่จุดสาม อ่าเป็นตัว Desktop นะครับ ที่เราได้ทดลอง install ลงในตัว Mac โอ เอส ไปก่อนหน้านี้นะครับอ่ะที่เราจะมาดาวน์โหลดกันจะเป็นตัวนี้ครับเอ่อเนี่ยครับ จะเขียนไว้ว่า download Neo โฟร์ เจ server อ่าคลิกเข้าไปเลยนะครับอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วเขาก็จะมีตัวเลือกให้เราดาวน์โหลดอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัว Enterprise ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเสียตังค์นะครับ แล้วก็จะมีตัว Community Server อ่าที่ให้เราใช้งาน Open Source ได้ฟรีนะครับ แล้วก็จะมีตัว Neo โฟร์ เจ Desktop อ่าที่เราได้ลอง install ไปก่อนหน้านี้อ่ะผมก็จะเข้ามาที่ Community Server นะครับ จากนั้นมันเลือกเป็น โอ เอส เราก็เลือกเป็น Windows ใช่ไหมครับ เครื่องเราเป็น Windows แล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ Neo โฟร์ เจ อ่าก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ จากนั้นคลิกเลยครับผมอ่าเมื่อทำการคลิกแล้วตัวเว็บเนี่ยก็จะดาวน์โหลดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับอ่าเด้งขึ้นมาแล้วอ่าแล้วก็ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับอ่า default เพื่อที่จะล็อกอินเข้าใช้งานตัว database นะครับ จะเขาจะใช้ username ว่า Neo โฟร์ เจ แล้วก็ password Neo โฟร์ เจ ตัวเนี้ยให้เราไปกรอกตอน install เสร็จแล้วก็จะเข้าไปใช้งานตัว database นะครับอ่าเลื่อนลงมาด้านล่างเขาก็จะมีตัวแนะนำวิธีการ install ตัว Neo โฟร์ เจ อยู่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟล์ zip ของ Windows แล้วก็เขาแนะนำให้ไปลงตัวนี้ครับ Java เจ ดี เค จะเป็นเวอร์ชันแปด หรือว่าเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ เพื่อรันตัวคอนโซล ตัวเนี้ยเราก็ลองเข้าไปดูได้ครับ ผมได้ลงไปในตัวผมเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนมาดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ Java เอส อี สิบเอ็ด เนี่ยครับตัวนี้ แล้วก็คลิกดาวน์โหลด แต่ว่าก่อนดาวน์โหลดเราก็ต้องสมัครตัวเอ่อ create ตัว user ในตัว Oracle ก่อนนะครับ จึงจะสามารถดาวน์โหลดได้อ่ะทีนี้เรามาต่อ เขาก็จะแนะนำให้ไปแตกไฟล์แล้วก็ไปรันตัว Neo โฟร์ เจ เอ่อในตัว path ที่เราตั้งอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองเซตไปทีละขั้นตอนให้ทุกคนดูนะครับอ่ะแล้วก็รอตัว Neo โฟร์ เจ ดาวน์โหลดก่อนอ่ะเมื่อทุกคนทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัวไฟล์เนี่ยมันจะมาอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ มันจะเป็นชื่อว่า Neo โฟร์ เจ Community อ่าตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการแตกไฟล์ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ มาที่ตรงนี้แล้วก็ extract ไฟล์ ซึ่งผมจะเอ่อเอาไปไว้ที่ Drive C ในคอมพิวเตอร์ผมนะครับ อันนี้สามารถเลือกโฟลเดอร์ได้ตาม ตามที่ทุกคนถนัดเลยนะครับ ผมก็จะเอาไปไว้ที่ Windows Drive C อ่าคลิกโอเค จากนั้นกดโอเคครับ ก็จะทำการแยกไฟล์ของเราออกมาก่อนอ่าเมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จแล้ว เราเข้าไปดูที่โฟลเดอร์ที่เราลงนะครับ ผมก็เข้ามาที่ตัว Drive C อ่าจากนั้นเนี่ยครับตัวไฟล์ที่เราทำการเอ่อแตกไฟล์ลงมา ทีนี้ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ให้เพื่อเข้าใช้งานได้ง่ายนะครับให้เหลือแค่คำว่า neo โฟร์ เจ เรียบร้อยครับ จากนั้นผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในตัวนี้ แล้วก็เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีไฟล์ neo โฟร์ เจ ให้เราเรียบร้อย จากนั้นให้ทุกคนเข้าไปนี่ที่นี่ครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า bin ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ copy path ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะ copy path เพื่อไปเซฟตัว environment variable บน Windows แล้วนะครับ ให้สามารถใช้ตัว Neo โฟร์ เจ server ผ่าน command prompt ได้นะครับผมก็ copy ตัว path ตัวนี้ไว้นะครับ copy จากนั้นเราเข้ามาที่ค้นหาในตัว Windows แล้วก็พิมพ์คำว่า environment อ่าซึ่งจะเป็นชื่อว่า edit the system environment variable ให้คลิกเข้ามาตัวนี้เลยครับเมื่อเข้ามาแล้วให้ทุกคนคลิกตัวนี้ครับ ด้านล่างนี้ครับ environment variable ตัวนี้ปึ๊บเมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้ทุกคนสังเกตที่กล่องนี้นะครับ ตัว system variable ให้ทุกคนมาหา variable ที่ชื่อว่า path path ตัวนี้นะครับ path แล้วก็ให้คลิก edit ตัวนี้ จากนั้นเราคลิก new new เพื่อจะวางตัว path ไฟล์เมื่อกี้ที่เรา copy มาอ่าเรา copy มาแล้วใช่ไหมครับ ก็วางลงเลยเรียบร้อย จากนั้นก็กดโอเคเพื่อเซฟกดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ปึ๊บ เป็นการเสร็จขั้นตอนเซตตัว environment จากนั้นเข้ามาที่ command prompt ทดสอบรันตัว Neo โฟร์ เจ กันดูนะครับ ในการ install เนี่ย เราจะใช้คำสั่งว่า neo โฟร์ เจ install ขีด service นะครับ ตัวนี้จะทำการ install ตัว service ลงที่ตัว Windows เรานะครับ จากนั้นกด enter ครับ Neo โฟร์ เจ ก็จะทำการ install service ลงให้เราอ่าเมื่อ install เสร็จแล้วก็จะเขียนว่า Neo โฟร์ เจ service is already installed เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองรันตัว console Neo โฟร์ เจ server ขึ้นมากันนะครับอ่าก็จะใช้คำสั่งก็คือ neo โฟร์ เจ แล้วก็ตามด้วย console นี่ครับ neo โฟร์ เจ console จากนั้นกด enter ก็จะทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์นั้นขึ้นมาอ่าอ่า Neo โฟร์ เจ ก็จะทำการ start ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยครับสังเกตให้เข้าไปตรงนี้ครับ สามารถ copy ได้เลยนะครับเอ่อ localhost เจ็ดสี่เจ็ดสี่อ่าผมก็จะทำการ copy ตรงนี้มา แล้วก็เข้าไปที่ Chrome อ่าลองไปเปิดตัวนี้กันปึ๊บกด enter ครับ แล้วก็จะเข้ามาที่ตัว Neo โฟร์ เจ browser กันเรียบร้อย เห็นไหมครับ ตัว localhost รันบนเครื่องเรา จากนั้น ตรงนี้ผมก็จะลองตั้งเป็น database test ไปก่อน เอ่อ username จำได้ไหมครับ ก่อนดาวน์โหลดว่าตัว default username ก็คือ neo โฟร์ เจ อ่า password ก็ใช้เหมือนกันเลยครับ neo โฟร์ เจ เหมือนกัน จากนั้นกด connect ครับผม อ่าเมื่อเรา connect ผ่านมาแล้วนะครับ เราก็มาตั้ง new password ใหม่นะครับ เพราะว่าตัว default มันเป็น neo โฟร์ เจ ซึ่งใครจะเข้ามาก็ได้ ตรงนี้ผมก็จะลองตั้งเป็น password password ใหม่นะครับ เมื่อเราเปลี่ยน password ก็กด change password นะครับ อ่ะแล้วก็จะเข้ามาใช้งานตัว Neo โฟร์ เจ server ในตัว browser กันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ อ่าก็จะมีกล่องด้านซ้ายอ่าที่เป็นตัว Home ตัว Database ของเราอยู่ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Favorite เขาก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ให้เราใช้งานนะครับ สามารถตั้งค่าได้อ่าแบบเดิมเลยเป็น Dark Mode ต่างๆ เราสามารถ ตั้งค่าได้ นี่ครับ ก็เรียบร้อยเราสามารถ เข้ามาใช้ Neo โฟร์ เจ Server ได้เพื่อที่จะใช้งานฐานข้อมูลของเอ่อ Graph Database นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับก่อนก่อนลงนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดตัวนี่ครับ Java สิบเอ็ด ตัวนี้ก่อนอ่าอย่าลืมเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถ install ตัว Neo โฟร์ เจ Server บน Windows เราได้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นแนะนำนะครับ วิธีการ install แล้วก็ใช้งานตัว browser ตัว Neo โฟร์ เจ กันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามา ลงลึกคำสั่งกันนะครับในวิดีโอถัดๆไปสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ